สิบสอง
มันเป็นมัวจังวะ
นี่
บ่ตรงกันสักอย่างอ่ะ
ขอร้อย ขอสิบสองร้อยยี่ของร้อยยี่ ให้ลูกของร้อยสิบห้า
มันยำมาแล้วเนี่ยแข็งตัวเนี้ยเนาะ
อืม
ยำ
แข็งไหนแข็ง
เรายกมาเบิดแล้วแม้แต่นอนถึงว่ามันตกเปล่า
แข็ง
ขอให้ร้อยยี่ตอนน่ะ
ก็มัน
แข็งเห็ดอยู่นี่
มันสว่ามาเบิดแล้วเนี่ย
แข่งนี้ขอให้ร้อยยี่
มันลาบมาเบิดแล้วของ มันมาเฮ็ดมาขาย
การนั้นร้อย
สิ่งเบิ่งนี้ก็ประมาณเดียวกันว่าคือ คาบูคือกัน
คล้าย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 ๆกันแต่มัน
คาบูคือกันแต่
มันนะ
เดี๋ยวเอาเก่าเอายังมาเรียบร้อยไหม
ฮะ ฮะ โอ้ยเสีย
ได้บ่ มันบ่แม่นแล้ววะ
เห็นมันล่ม
กินก็เดี๋ยวให้
มันต้องเป็น
ห้าเลยล้างแล้วอย่าไปไว้ไปพอ
เอาไว้พวกเขา
ยางแข็งไต ข้างล่างห่างอยู่ ส่วนออก
น้องนี่แคบ
มูเหนือ
บอบอ
เฮ็ดเอา เดี๋ยว ว่าโอนมาซื้อสาม เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเด้อส่งหมายจะคลิปเด้อตอนทำงานนะ
อืม
ก็เล็บดำก็
มือเลือดมืดเออ บอกไปเลยไม้มาไหน บอลเบิ่งจอย
ให้เบิ่งเอาหา จะประโยชน์เนี่ยจะรู้เรื่องยังเหรอ เป็นบ่ฮะ
เบิ่งได้ก็ได้อ๋อเห็นไหม
จะได้ จะได้รับรู้ยังนะหมอว่านะ คนพวกนั้น อยู่ในเมือง
เอเสียจับฟ้า ถูกถ้ามันเป็นตำแหน่งมันก็ไม่ใช่ตัว
มันมีเดือยนะ
นี่นี่
เดี๋ยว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 
เช่นบ่เดือนนะ
ใจ ยันยันเนี่ย ย้ำยับ
ซื้อซัมซุงยัง
เอศูนย์ห้า
ถ้ามันมีลงท้ายซีซีเถอะนะ
เอาหน้าก็ได้ก็ได้เอาไปนั่งก็ได้
ไม่ บอบไปฟ้องรอบเอาหำ
บ่มัน
พอละ
มือปาดนะมันบางเลยนะ
ไปเดี๋ยวที่รูปเองขาไป
มือจุก
บ่มีกาวอ่ะ
อืม
กาวจังเลย
เอา ป้องกันเพื่อความนะ
ยังจะกดนักเลยได้ก็ได้ เล็งมาร์กก่อนอ่ำ มองมาร์กก่อนว่าต้นหมากก่อนใด
นี่นี่ตัวหนังสืออยู่บน
ถ้าแต่จิตได้ไหมลำบาก
โอ้ยต้องอาศัยดารากันเนาะรูปรอเขาหันเข้าบกดไลค์มาเบิ่งแม่
ให้คุยได้ไหม นั่นในรายได้อะ
เอาน็อตมาใส่ก่อน
เอามาเห็นเขา
ให้มันคลิปกัน
เอามาค่อยๆคนเอินโอซาดาเดต้า
อ่ามาน็อตมา น็อตมานี่แหละเข้ามาเลยนะ
ใส่ครบเลย
รถล้างมาไปแล้ววะ
เนี่ย
ทำไมครับ
นี่
เดี๋ยวเตรียมบล็อกเตรียมยังเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องบอกก็ไม่ขาด
โอ้ถ้าบอกเจ้า
หนึ่งก่อน
ใส่ว่าป่าเนี่ยก็
เดี๋ยวมันจะรูด
เอามาใช้ทุกตัวก่อน
ช่างเสียก็นะ หลังจากนั้นคอยยิงไล่ไว้
เนี่ยมา
ความที่มันใกล้เคียงกันนะ ว่า
บ่เอามือมุ่นสิเนาะ
อ่า
อืม
มือมุ่นสิเนาะ
มือมุนน้องคอยมาทอบย้ำเอา
เบิ่งละคนที่ติดตามบ่แม่น ซ้อมแข่งมันเนี่ย
แต่ทำไมคำว่าช่างใหญ่ถึงไม่ตัวเล็ก
ขั้นค้ำหัว
แมนให้มันเสมอ
ถาม
ค้ำไม่เอา
เว้นบักเว้นบัก
แมน ให้มันเสมอ
อันนั้นแปลว่าผู้ที่ทอกันนะ ห้าบาลาน
ดามกุญแจปอนะ
แค่แค่นี้ก็พอแล้ว
ถึงเงินเจ้าอะนึกปั๊บสิบล้านเลยตกลงใหม่สิบชั่วโมงละล้านนะ
พอละเบามือเบาพอละ
ช็อตกะหนึ่งอะ
ถ้าลุยเราเอาออกไป
สิบชั่วโมงอะ
บ่ไม่รู้ดิ
แล้วมาสิบล้านเราจะมือเนาะ
นอกจากปีนเกลียว
คัดกลับเลย
อืม
คัดเอาออกอะ
เอาซีนมาซีนเข้าไปยัง มาค้อนมา นั่นละค้อน
เดี๋ยว เนี่ย
นี่ก็ได้เหมือนกัน
เนี่ย เนี่ยน้อยเนี่ย หาอยู่หน้านอกเด้อ
เออ
น้าทำมือ
เอาแล้ว
มันจะเงี้ยง
ไปเสียพูดไว้ ปล่อยปล่อย
ดูบอกเขา แข่งแข่งอยู่
ไล่อ้อมไหมครับ ตึกตึกไล่ไปสินะตึกตึกไล่อ้อมมามือลวด
โอ้โห
คำเมืองมันอีสัมผัสบามนะ
ลุกเลย
เหมือนสัมผัสบามก็
อันยังอันหนึ่งอันหนึ่งรูปอันหนึ่งบ่รูป
ไปเสียเอา เอาเถอะตัวน้อง